สวัสดีครับโค้ชสเปคมานพสุจันทร์ครับ
สวัสดีค่ะ โค้ชน้ำวรินทิพย์ค่ะ
ครับผมวันนี้ครับเราอยู่กันสามคนเลยนะครับวันนี้เราอยู่กับคุณ
จอยค่ะจอย
อ่าคุณจอยนะครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดค่ะคุณจอย
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อณัชพัฒน์พรหมสาค่ะเอ่อเป็นคลังลำดับที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ว้าวนะครับ รายการเกษตรพียูชี้ช่องรวยของเราวันนี้นะครับสัญจรมาอยู่ที่อำเภอกงไกรลาศนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งมีได้มีการออกเพื่อเป็นการตรวจเยี่ยมนะครับคลังต่างๆที่อยู่กระจายทั่วประเทศไทยเลยนะครับรวมถึง พื้นที่เพาะปลูกพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์กิ่งทองใบหยกของเราครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้มีโอกาสครับเชิญคุณจอยได้เข้ามาร่วมบทสัมภาษณ์ของเราในวันนี้ด้วยครับโค้ชน้ำครับ
ค่ะและพื้นที่ด้านหลังนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ของเกษตรกรที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกและกิ่งทองของเรานะคะซึ่งความอุดมสมบูรณ์จะเกิดทุกที่ที่มีใบหยกค่ะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะแล้วก็พื้นที่ด้านหลังนะคะเป็นนาข้าวนะคะคุณจอยคะนาข้าวที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยเป็นข้าวของ
ค่ะ ของ
เกษตรกรท่านใดคะ
อ๋อของคุณพี่สุปราณีค่ะก็ท่านก็ทำนาทำนาเยอะค่ะก่อนหน้านี้ก็ก็ประสบปัญหาเรื่องนาข้าวอะไรเงี้ยค่ะพอดีได้ได้
อื ม
ได้รู้จักของตัวกิ่งทองใบหยกค่ะก็ท่านก็เลยได้ตัดสินใจทดลองใช้ส่วนหนึ่งกับนานาข้าวที่นี่อะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นกับนาข้าวก่อนที่จะมารู้จักกิ่งทองและใบหยกของเราเนี่ยข้าวของพี่สุปานีเป็นอย่างไรอะคะคุณจอย
ก็จะมีปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งค่ะแล้วก็เรื่องของหญ้าพวกนี้ค่ะก็
ค่ะ
อืม
จะก็จะประสบปัญหาเหมือนชาวนาทั่วไปค่ะ
ครับผมซึ่งถือเป็นวัชพืชนะครับที่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่เกิดขึ้นมาแล้วก่อกวนใจพี่น้องเกษตรกรอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งพวกนี้ครับวัชพืชพวกนี้มันจะมาแย่งอาหารของต้นข้าวครับทำให้ข้าวมีการเจริญเติบโตที่ช้าส่วนตัววัชพืชเนี่ยโตแซงข้าวเลยทีเดียว
ค่ะ
ใช่
นะครับดังนั้นครับทำให้ผลผลิตที่เกิดขึ้นนะครับก็จะได้น้อยลงนั่นเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผมและคราวนี้ครับคุณจอยได้มีการแนะนำเกษตรกรท่านนี้ได้ใช้อย่างไรครับว่าสินค้าของเราแก้ไขปัญหาได้
อ๋อคือจริงๆแล้วทางทางคุณพี่สุปราณีอะค่ะ
อืม
ได้ได้รับการแนะนำจาก คุณครูอีทอีกอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็
ใช่เลยเพราะว่าในพื้นที่นี้
ใช่ค่ะ ก็
ก็จะมีครูอีทนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นคลังต้นแบบนะครับที่ที่ได้มีการกระจายสินค้าในภาคพื้นแถวนี้นะฮะเติบโตกันมากๆเลยทีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะแล้วเป็นเป็นคลังต้นแบบที่แนะนำคลังอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นี้ด้วยค่ะ
อ๋อใช่เลย
พอคุณจอยรู้สึกว่ามีครูอีทแนะนำนะคะ สนิทกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ก็
สนิทกัน แล้วจุดเปลี่ยนล่ะคะ จุดตัดสินใจที่คุณจอยตัดสินใจในการที่จะเปิดคลังอะค่ะ เพียงแค่คำว่าสนิทอย่างเดียวพอเหรอคะ
อ๋อไม่พอแน่นอนเลยค่ะ
อืม
เกิดอะไรขึ้นคะเล่าให้เราฟังนิดนึง
เพราะเพราะว่าจริงๆเนี่ยด้วยด้วยปัญหาของเคมีด้วยปัญหาของเอ่อนาของที่บ้านหรือว่าญาติที่เอ่อที่บ้านที่ทำเกษตรจริงๆเนี่ยค่ะก็ประสบปัญหากันค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
เราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะอย่างแรกเริ่มต้นที่ที่บ้านก่อนค่ะก็คือลดต้นทุน อ่าแล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีขึ้นเพราะว่าดินเนี่ยแม่ก็จะบ่นว่าเอ๊ะข้าวทำไมไม่โตใส่หว่านยูเรียสองครั้งสามครั้งแล้วทำไมข้าวก็ไม่โต
อืม
ก็เลยทดลองใช้ที่บ้านแล้วก็ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็แนะนำญาติที่บ้านเนี่ยพอหลังจากเราแนะนำเนี่ยเขาได้ผล
อื
เขาก็มีการซื้อซ้ำใช้กันต่อเนื่องค่ะ
ม
อืมจุดเริ่มต้นคือเริ่มต้นมาจากในนาข้าวของที่บ้านและ
อ๋อ
ค่ะ
คนที่อยู่ใกล้เคียง
ใช่ค่ะ
พอเห็นผลสำเร็จเกิดขึ้นมาแล้วถึงเปลี่ยนการตัดสินใจว่าเฮ้ยเราควรที่จะมีในครอบครองมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เลยเลยเปิดโอกาสให้ตัวเองว่า เอ้ยไม่ได้แล้วเราเราเปิดเปิดเปิดสัมปทานคลังเลยดีกว่า
อืม
เพื่อจะได้เก็บโอกาสตรงนี้ไว้แล้วเราก็มองว่าถึงแม้เราตอนนี้เอ่อตอนนี้จอยยังทำงานประจำอยู่นะคะ ก็ยังเป็นเป็นผู้จัดการปั๊มน้ำมันจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ได้ลาออก แต่ว่ามองเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ดีก็เลยตัดสินใจทำตรงนี้ไว้อะค่ะ
อื ม
ค่ะพอหลังจาก
แบบนี้นี่เอง
เปิดสัมปทานคลังเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
รู้สึกหนักใจหรือมีอะไรที่เป็นอุปสรรคในการเปิดไหมว่าเฮ้ยเรางานประจำก็ทำอยู่เต็มเวลาเลย
ค่ะ
อืม
แล้วเอาเวลาที่ไหนมาขยายคลังหรือมั่นใจอะไรในการเปิดคลังครั้งนี้
เอ่อจริงๆจอยมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ
อื
ค่ะ
ผลผลผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเราเรายอมรับในในส่วนตรงนี้แล้วก็ก็แบ่งเวลาก็คือจะมีเรื่องของออนไลน์บ้างแล้วก็ใช้ดีแล้วก็บอกต่อ
ม อืม
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาเพราะว่ายังไงเนี่ยเรามองว่าตัวตัวแร่ธาตุตัวนี้ค่ะก็จะใช้กับเกษตรกรต่อเนื่องอยู่แล้วยังไงเกษตรกรที่บ้านเนี่ยแล้วยังไงเขาก็ต้องใช้ตัวนี้
ก็ต้องได้
ใช่
แน่นอน
ใช้ตัวนี้
ไหมเอ
ใช่ค่ะใช่
นะคะ อันนี้เป็นการส่งต่อนะคะรุ่นต่อรุ่นของสินค้าแล้วเรื่องของระบบการทำตลาดของบริษัทที่มาช่วยเหลือคุณ
อ
ค่ะ
จอยมีความมั่นใจยังไงเกี่ยวกับระบบบ้างคะ
ก็ก็มั่นใจค่ะเพราะว่าคือถ้าเกิดทำอยู่ในระบบจริงๆเนี่ยมันเหมือนการเป็น เป็นการ restock หรือว่าหมุนเวียนหมุนหมุนเวียนสต็อกมาแล้วตัวโรงงานผลิตเนี่ยก็จะ support เรื่องของตรงนี้ได้ได้ดีอะค่ะใช่อ่าใช่ค่ะของแร่ธาตุได้ดีค่ะ
ของแร่ธาตุได้ดี นะฮะ อืมและในพื้นที่แถวนี้ครับไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกเองก็ดีหรือสุโขทัย
ค่ะ
ละแวกนี้ทำเกษตรกรรม
ค่ะ
ประเภทไหนมากที่สุดครับ
เอ่อจริงๆแถวนี้จริงๆก็จะเป็นข้าวค่ะ
นาข้าวใช่ไหมฮะอื
ใช่นาข้าวค่ะ
ม
ส่วนส่วนที่จอยดูแลอยู่เนี่ยที่เกษตรกรเอาไปใช้เนี่ยก็คือเอ่อจะมีของเรื่องอ้อย
อืม
มีตัวข้าวโพดเพิ่มเข้ามาด้วยค่ะใช่ใช่ที่ที่เกษตรกรที่ใช้อยู่ค่ะ
อื ม ครับซึ่งต้องบอกว่าใบหยกของเรารวมถึงกิ่งทองก็สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ไม่ว่าเกษตรกรท่านใดทำการเพาะปลูกพืชชนิดใดอยู่นะครับก็สามารถที่จะเปิดใจและทดลองใช้ได้เช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะโค้ชคะเมื่อกี้คุณจอยพูดถึง แม่พิมพ์ในการส่งต่อ
อืม ต้นแบบของคลัง
ต้นแบบของคลัง
ที่ทำให้คุณจอยเปิดใจ
เราอยากรู้จักไหมคะ
นะฮะ อยากรู้มากๆเลยครับผมซึ่งบุคคลท่านนั้นเป็นใคร
ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยคงอยากรู้จักเช่นกันใช่ไหมคะว่าท่านผู้นี้คือใครค่ะ
ใช่แล้วครับผมเดี๋ยวเรามาพบกับนะครับเจ้าของคลังลำดับที่
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้านะครับอำเภอพรหมพิรามคือ
จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ใช่ครับนั่นก็คือครูอีทนั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดีครูอีทนะครับและขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการด้วยนะครับใครที่ติดตามช่องเกษตรพียูชี้ช่องรวยนะครับก็จะรู้จักครูอีทดีเพราะได้ออก อี พี แรกๆของเราไปแล้ว
อี พี ที่หนึ่งเลย
โอ้โห ขอเท้าความกลับนิดนึง อี พี ที่หนึ่งครับตั้งแต่ครูอีทออกผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ก็มีพี่น้องเกษตรกรนะคะ ทั่วไทย
อื
ได้โทรมาสอบถามอยู่เนืองๆค่ะ
ม เนืองเนืองเลยนะ
แล้วก็แล้วก็ยอดของการขายดีขึ้นกว่าเดิมค่ะดีขึ้นกว่าเดิม
โอ้โห ต้องบอกว่า ชื่นใจมากๆเลยนะครับและเป็นอะไรที่เป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับของสินค้าด้านการเกษตรครับที่วันนี้ไม่ว่าท่านใดก็ตามนะครับที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว พี ยู ของเราท่านก็จะได้ร่วมออกรายการแบบนี้ถือว่าเป็นการโปรโมทประชาสัมพันธ์ชี้ช่องรวยให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกคนเลยทีเดียวครับครูอีทอยากจะรู้ความเป็นมาเป็นไปนะครับว่าครูอีทเนี่ยได้มาแนะนำคุณคุณจอยได้อย่างไรฮะ
ก็สืบเนื่องมาจากอีทยังรับราชการอยู่นะคะแล้วก็
อืม
ได้ทำการเกษตรด้วยตนเองก็คือทำนาที่บ้าน
ครับ
แล้วก็ พี่จอยเนี่ยเป็นหลานของเพื่อนครูที่อยู่ในโรงเรียน
อ๋อ
เพื่อนครูที่อยู่ในโรงเรียนก็ซื้อซื้อใช้แล้วก็
อืม
แนะนำให้รู้จักว่าเนี่ยหลานก็ทำเกษตรเยอะนะ
ครับ
ก็เลยได้รู้จักกันก่อนหน้านี้ แล้วก็ทำการแนะนำพี่จอยค่ะ ประกอบกับบ้านของพี่จอยนั้นเนี่ยทำเกษตรเยอะด้วยค่ะ
อ๋อ ก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ลงตัวพอดี
ค่ะ และตอนนี้เราก็อยากรู้นะคะว่าครูอีทเองก็รับราชการเต็มเวลา คุณจอยก็ทำงานประจำเต็มเวลา
ใช่
ทีนี้ระบบการเรียนรู้ทำยังไงถึงมีวิธีการสอนงานกันได้ล่ะคะ
อันดับแรกก็คือเราต้องพาเข้าสู่กระบวนการของบริษัท พี ยู Network ก็คือจะมีการประชุมของบริษัท
อืม
ก็เลยชวนพี่จอยเนี่ยไปร่วมประชุมคลังที่จังหวัดนครนายกเมื่อเดือนมีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
อื
แล้วหลังจากนั้นมีประชุมตรงไหนที่ใกล้ๆแล้วเราว่างเราก็จะชวนกันไป
ม ครับ
หลังจากนั้นเราก็มาหัดทำ โอ พี พี ย่อยสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่บางทีมีเคสของพี่จอย มีเคสของอีทก็จะไปแชร์ไปช่วยกันอย่างนี้ตลอดอะค่ะ อย่างล่าสุดก็มีเคสที่บ้านวังวนพี่จอยก็ไปช่วยนะคะ
อื
ก็จะไปช่วยกัน
ม ใช่ครับเพราะเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของครูอีทตลอดเลยนะครับถึงแม้ตัวท่านเองจะทำงานราชการนะครับจันทร์ถึงศุกร์นี้ต้องบอกว่าว่างแค่ช่วงประมาณหลังบ่ายสามหรือสี่โมงเย็นเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ต้องเลยเวลาราชการ
เลยเวลาราชการเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นครับครูอีทไม่ได้หยุดความสำเร็จของตนเองไว้แค่เฉพาะช่วงเวลาทำการครับแต่อาศัยช่วงหลังเลิกงานเนาะก็ออก House Meeting ออกไปจัดประชุมออกไปแนะนำสินค้าครับกิ่งทองใบหยกให้กับเกษตรกรไม่เว้นวันหยุดเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ใช่
นะฮะ
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ พี ยู Network ของเรานะคะ การเปิดสัมปทานคลังเข้ามาแล้ว เรามีระบบการเรียนรู้ให้ทุกคนได้เรียนรู้ได้ศึกษา เพื่อส่งต่อความรู้ที่ถูกต้องต่อยอดของวิธีการใช้ของแร่ธาตุภูเขาไฟของเราอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นการใช้สินค้าอย่างถูกต้องก็จะทำให้ได้ผลผลิตที่ดีและสมบูรณ์อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ใช่แล้วครับผมและวันนี้เองนะครับอยากจะบอกว่าเกษตรกรไม่ว่าจะทุกระดับนะครับไม่ว่าจะเพาะปลูกน้อยหรือเพาะปลูกมากนะครับหรือเจ้าของกิจการขนาดใหญ่วันนี้ครับสามารถที่จะเพียงแค่คุณเปิดใจนะครับในการที่จะทดลองหรือใช้สินค้าที่ไม่ใช่แค่เคมีอย่างเดียวได้มีโอกาสได้ให้มาบำรุงดินนะครับบำรุงพืชของทุกคนครับรับรองครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้อย่างแท้จริงเลยซึ่งวันนี้เองครับเห็นครูอีทบอกว่ามีอีกหนึ่งท่านที่เป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่เลย
ใช่
มีพื้นที่นาที่ทางเยอะมากอยากรู้จังเลยครับบุคคลท่านนี้ท่านเป็นใครและเปิดใจใช้สินค้าของเราได้อย่างไรฮะ
ก็ท่านก็เป็นเจ้าของแปลงนาผืนนี้ค่ะ ยาวไปสุดลูกหูลูกตานู่นสู่อาณาจักรของท่านเลยนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
ก็คือคุณพี่สุปราณีค่ะ เป็น
ค่ะ
เจ้าของนาผืนนี้แล้วก็อาณาจักรด้านหลังนะคะ เป็นชาวจังหวัดสุโขทัย
อ
อำเภอกงไกรลาศค่ะ
ืม โอ้โหนะฮะต้องบอกว่าอาณาจักรนะครับเท่าที่เห็นตอนนี้กว้างขวางและใหญ่โตมากๆเลยทีเดียวนะครับท่านนี้เปิดใจใช้สินค้าของเราอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามชมต่อในช่วงต่อไปครับ
ดินจำให้คุณ
เอาละครับท่านผู้ชมครับและหลังจากที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าครูอีทได้ออกตั้งแต่ อี พี หนึ่งเลยนะครับแล้วก็ได้มีการสร้างช่องของตนเองมีการเติบโตจนเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นครับอีกหนึ่งท่านครับที่เป็นเจ้าของอาณาจักรแห่งนี้วันนี้พี่สุปราณีของเราครับก็เป็นอีกหนึ่งท่านครับที่ได้เลือกครูอีทจากช่องทาง YouTube นะครับวันนี้พี่ปราณีหรือว่าพี่สุปราณีพร้อมที่จะร่วมรายการกับเราไหมฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมอยู่แล้วใช่ไหมมาด้วยนะ
มาด้วย
นะครับถ้างั้นครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่สุปราณี สวัสดีครับเรียนเชิญพี่ปราณีตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้
อ๋อตรงนี้ขออยู่ตรงกลางโอ้เลือก location ได้ดีมาก
ค่ะพี่สุพี่สุปราณีคะแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุปานีค่ะ
อืม พี่สุปราณีเป็นใครและทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
เป็นเกษตรกรค่ะ ทำอาชีพทำนาค่ะ
ปัจจุบันนี้คือทำนาเนาะขอเท้าความไปก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำนาฮะพี่สุปราณีทำอะไรมาก่อนไม่เอ่ยดูดูบุคลิกแล้วไม่น่าจะใช่ชาวนาร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำเปิดร้านตัดผมค่ะ
นี่เป็นอดีตช่างเสริมสวยนะครับแล้วจุดพลิกเปลี่ยนชีวิตที่ให้เรามาสนใจเรื่องของภาคการเกษตรคืออะไรครับพี่ปราณี
ก็ห่วงลูกชาย
ใช่ไหม
ไม่มีอาชีพก็เลยกลับมาทำนา
อืมคราวนี้ครับอยากรู้ละว่าพี่นีเนี่ยได้มารู้จักกับครูอีทอย่างไรฮะ
ได้ดู YouTube
ดู YouTube ดูเป็นเวลานานไหมฮะนานเลยเหรอ
ประมาณปีกว่า
โอ้โหปีกว่าเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วทำไมดูเยอะและดูนานขนาดนั้นนะฮะ
ก็ อืมเผอิญมันดู YouTube ประจำทุกวัน
อ
ก็ชอบดูเรื่องเกษตรเรื่องทุกอย่าง
ื ม
ก็เลยจำไว้ว่าเอ่อปุ๋ยอันนี้เป็นอย่างนี้
ใช่ไหม อืม
แล้วพอมากลับมาบ้านทำนาได้ปีกว่า
ครับ
แล้วก็พอดีไปได้เจออีกก็เลยดูตอนที่ครูอีทออก YouTube
อืมนั่นก็คือได้ดูก่อนหน้านี้กว่าหนึ่งปีแล้วใช่ไหมครับแล้วพอมาทำการเกษตรมาทำนาจึงได้กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งโอ้โหแล้วแล้วในช่วงที่ช่วงระหว่างหนึ่งปีนี้คือดูอะไรมาก่อนหรือว่าใช้สินค้าตัวไหน
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
ก็จะดูทุกๆอย่างอะรายการทุกอย่าง
ครับ
ช่วงว่าง
ช่วงว่างก็ก็จะดูสินค้าด้านการเกษตรเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยก็ดีนะครับหรือเทคนิคการทำนาที่ได้ให้ได้ผลผลิตเยอะก็ดีอย่างนี้ใช่ไหมครับก็ดูมาเรื่อยๆแล้วอะไรเป็นจุดที่ทำให้ตัดสินใจที่จะโทรหาครูอีท
ก็ปุ๋ยแพง
อื
ปุ๋ยปุ๋ย
ม
เคมี
เคมีแพง
ปุ๋ยเคมีแพงซึ่งตอนนี้เจอกันทั้งประเทศนะฮะ
พี่นีคะ แล้วพี่นีทำนาเนี่ยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยกี่ไร่คะ
แปดสิบไร่ค่ะ
แปดสิบไร่นะคะ เป็นข้าวพันธุ์เดียวกันทั้งหมดไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ ที่อยู่ด้านหลังเราสวยๆเนี่ยเป็นพันธุ์อะไรคะ
จัสมินยี่สิบค่ะ
ยี่สิบนะคะ อายุของข้าวล่ะคะ กี่วันละคะตรงนี้
ตอนนี้ประมาณร้อยสิบวัน
ร้อยสิบวัน ข้าวนี้อายุเก็บเกี่ยวกี่วันคะ จัดมินยี่สิบ
ร้อยยี่สิบวัน
ร้อยยี่สิบวันนะคะ
ร้อยยี่สิบวันเก็บเกี่ยวนะฮะ
อืม ก่อนหน้าที่จะมารู้จักกับแร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกและกิ่งทองของเรา นาข้าวของพี่นีเกิดปัญหาอะไรขึ้นคะ
ก็ข้าวไม่โตรวงไม่ใหญ่
อ
ข้าวไม่โตรวงไม่ใหืญ่
ม
ผลผลิตได้น้อย
ได้น้อยนะคะ
<chuckles>
อืม อันนี้นะคะเป็นจุดเปลี่ยนในการ
ต้นทุนด้วยไหมฮะต้นทุน
ต้นทุนสูง
สูงด้วยนะ
อ่า แล้วหลังจากที่ได้ใช้มาแล้วเนี่ยค่ะ ร้อยสิบวัน ความ ความงอกงามของต้นข้าวพอใจไหมคะ
พอใจ
พอใจนะ ดีกว่าใช้เคมี
และก็ดีกว่าใช้อินทรีย์
อินทรีย์หรือเคมีตอนนี้คือใช้มาหมดแล้ว
ใช้หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้โหทดลองเองแล้ว
หลักลอง
เออ
ทำไมทำไมเชื่อมั่นและและมั่นใจว่าใบหยกเนี่ยจะแก้ไขปัญหาให้กับ
ก็ ก็ดู
ต้นข้าวได้
ดูแล้วมันเหมือนคุณสมบัติตาม
อ
ตามที
ื
่
ม
โฆษณา
นี่ตามที่โฆษณาเรียกได้ว่าสินค้าตรงปกเลยนะฮะตรงปกเลย
ตรงปกนะคะ และนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เราได้มองเห็นนะคะว่าต้นไม้ไม่โกหกนะคะ เช่นเดียวกันกับข้าวของพี่นีก็ไม่โกหกใช่ไหมคะ
ใช
อีก่สิบกว่าวันจะเก็บเกี่ยวแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
คิดว่าผลผลิตที่ได้ในรุ่นนี้เป็นยังไงคะ
อืมน่าจะได้ไร่ละหนึ่งตันหรือหนึ่งตันกว่า
หนึ่งตันกว่า
อือหื
ก่อนหน้านะคะก่อนหน้านี้ปกติแล้วเนี่ย
อ สุดยอดเลยทีเดียว
ไร่ละ
แปดสิบถัง
แปดสิบถัง
แปดสิบถังนี้ก็แฮป
บางแปลงก็เจ็ดสิบถัง
อืม
เจ็ดสิบถังนะคะ อันนี้เป็นคำมั่นสัญญาหรือการันตีที่พี่นีบอกว่าในที่ผ่านมาทุกๆรุ่นแล้วเนี่ยข้าวไม่ได้เจริญเติบโตแบบที่เห็นเหมือนกับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ซึ่งอีกสิบกว่าวันนะคะเราก็จะรู้กันนะคะว่าได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้อง
ในส่วนตรงนี้นะคะ พี่นีอยากฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะว่าการได้เปลี่ยนจากเคมีมาใช้แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกของเราเนี่ยเกิดอะไรขึ้น แล้วพี่น้องเกษตรกรที่กำลังประสบปัญหาเหมือนที่พี่นีเคยเป็น จะได้มีไอเดียหรือความคิดที่เปลี่ยนไปค่ะ
ขอเชิญชวนเกษตรกรชาวนาให้มาหันใช้กิ่งทองใบหยกด้วยกันค่ะ เพราะว่าคุณภาพดีทำให้ข้าวเจริญงอกงามดีได้ผลผลิตดีค่ะ
อืม
ลดต้นทุนด้วยใช่ไหมคะ
ลดต้นทุนด้วยค่ะ
นี่นะครับครับผมและนี่แหละครับคราวนี้อยากจะทราบเหลือเกินครับว่าพี่นีครับได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ใบหยกของเราเนี่ยฮะตอนนี้ในฤดูกาลนี้แล้วกี่กระสอบล่ะครับ
สองร้อยยี่สิบกระสอบ
โอ้โห สองร้อยยี่สิบ กระสอบแล้วนะครับ
อันนี้คือการทดลองใช่ไหมคะ
ค่ะ
เริ่มมีการสั่งทีเดียวเลยสองร้อยยี่สิบหรือค่อยๆค่อยๆค่อยๆทยอยนะฮะ
ค่อยๆยอยสั่ง
นี่ขนาดทยอยยังขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าใช้จริงนะครับในพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยหกสิบไร่ใช่ไหมฮะในการเพาะปลูกนาของพี่นีนะครับต้องบอกว่าเยอะมากๆจะต้องใช้กิ่งทองและใบหยกของเราขนาดไหนฉะนั้นครับวันนี้เองพี่นีนะครับเป็นเจ้าของกิจการมีที่นาขนาดนี้นะครับยังเริ่มต้นที่จะเปิดใจเปลี่ยนทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อในการทดแทนนะครับแล้วก็ชดเชยในสิ่งที่ต้นทุนนะครับที่มีค่อนข้างสูงณตอนนี้ วันนี้ครับถ้าหากเราไม่เปลี่ยนไม่ปรับอาจจะเท่ากับศูนย์พันได้ครับเรามาช่วยกันนะฮะเริ่มต้นตั้งแต่ควบคุมต้นทุนการผลิตวันนี้ดีกว่าไปหวังว่ายอดขายหรือกำไรจากการเก็บเกี่ยวมันจะมากนะครับซึ่งเป็นไปได้ยากมากๆครับวันนี้ฮะขอบคุณพี่นีนะครับแล้วก็ขอบคุณ ทั้งสองครั้งนะครับเดี๋ยวให้ คุณจอยและครูอีทนะครับได้ฝาก ข้อมูลการติดต่อนะครับ ฝากช่องประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านสักเล็กน้อยครับเชิญคุณจอยก่อนเลยครับ
ค่ะยังไงก็ถ้าเอ่อเกษตรกรท่านใดสนใจสั่งเอ่อแร่ธาตุกิ่งทองใบหยกค่ะก็ติดต่อเบอร์ที่ ศูนย์หกสาม ห้าสี่ห้า เก้าหกห้าหก ได้เลยค่ะ
นะคลังอำเภอพี่
อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับผมและอีกท่านหนึ่งครับต้องขอบอกว่าครูอีทปัจจุบันนี้มีคลังใต้สายงานครับที่ดูแลอยู่ในพื้นที่นี้กี่คลังครับให้ครูอีทประชาสัมพันธ์และฝากได้เลยครับ
ค่ะก็ในจังหวัดพิษณุโลกนะคะมีสองคลังก็คือคลังพรหมพิรามแล้วก็คลังบางกระทุ่มรวมถึงคลังอำเภอพิชัยด้วยนะคะ
อืม
สามารถนะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง แปด ห้า เจ็ด เก้า เก้า หรือติดตามทาง เพจ Facebook นะคะครูอีทเกษตรลาวาช่อง YouTube ครูอีทเกษตรลาวาแร่ธาตุภูเขาไฟค่ะ
ว้าวนะครับชื่อก็ตรงกับสินค้าของเราแล้วทีเดียวนะฮะเกษตรลาวาอยากรู้ว่า ลาวาหรือแร่ธาตุภูเขาไฟครับช่วยแก้ปัญหาในเรื่องดินได้อย่างไรช่องครูอีทครบครันในเรื่องสาระและความรู้ครับและเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมครับที่ติดตามช่องเกษตรชี้ช่องรวยหรือท่านใดก็ตามที่ได้รับลิงก์อยู่ณตอนนี้พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe รวมถึงร่วมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเราครับในช่องเกษตรพียูชี้ช่องรวยสำหรับ อี พี นี้เราทั้งห้าคนขอลาไปก่อนเดี๋ยวไปดูอาณาจักรของพี่สุปราณีด้วยกันนะครับ อี พี นี้เราขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับเราทั้งหมดห้าคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ กิ่งทองทางใบ ใบหยกทางดิน เห็นผลทันใจร้อยเปอร์เซ็นต์